นานมาแล้วในยุคที่ทะเลอันดามันยังเป็นเพียงผืนน้ำกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยตำนานเล่าขานเรือ สำเภาลำมหึมา สีดำทะมึนชื่ออสูรวารี ได้แล่นตัดคลื่นอย่างองอาจ มันเป็นเรือของโจรสลัด ผู้โด่งดังที่สุดแห่งท้องทะเลใต้ นามว่ากัปตันองค์ดำ ชายผู้มีดวงตาที่แข็งกร้าวดุจหินผา และรอยสักรูปงูทะเลพันแขนขวาจนถึงคอ กัปตันองค์ดำไม่ได้ปล้นสะดมเพียง เพื่อทองคำ แต่เพื่อสนองความกระหายในการท้าทายโชคชะตา ลูกเรือต่างสยบยอมในความอำมหิต และอำนาจเหนือธรรมชาติของเขา ลือกันว่าเขามีเข็มทิศปีศาจ ซึ่งเป็นของวิเศษที่มิได้ชี้ไปทางทิศเหนือ แต่ชี้ไปยังเกาะอัญมณี ดินแดนต้องสาปที่เล่าว่าเต็มไปด้วยทองคำและอัญมณี แต่ผู้ใดที่ได้สมบัติกลับมาจะต้องแลกด้วยชีวิตที่สั้นลงอย่างน่าอนาถ บนดาดฟ้าเรือในคืนที่ท้องฟ้ามีดวงดาวระยิบระยับอานนท์ ต้นหนเรือร่างใหญ่ ได้เอ่ยกับกัปตันด้วยสีหน้ากังวล ท่านกัปตันองค์ดำ เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่เกาะอัญมณีจริงๆหรือขอรับ ข้าได้ยินมาว่ามันเป็นดินแดนต้องสาปท่านไม่กลัวคำสาปนั้นเลยหรือ กัปตันองค์ดำหัวเราะเสียงต่ำดังก้องราวกับเสียงก้อนหินกลิ้ง กลัวหรือ ฮ่าฮ่า อานนท์ ข้าคือเจ้าแห่งลมทะเลคำสาปใดๆ ก็เป็นแค่เรื่องเล่านิทานของพวกชาวบ้านขี้ขลาด เขายกมือตบไหล่อานนท์อย่างแรง เข็มทิศปีศาจชี้ไปแล้ว นี่คือสมบัติสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เอาไปเลย เตรียมเรือให้พร้อม คืนนี้เราจะออกเดินทาง ลูกเรือที่ได้ยินต่างพากันมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น แต่ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งของกัปตันองค์ดำ ในค่ำคืนนั้นเองอสูรวารี ก็ถอนสมอออกเดินทางท่ามกลางลมแรงที่พัดมาจากทิศทางที่ไม่คุ้นเคย และเมฆดำก้อนมหึมาที่เริ่มก่อตัวเหนือขอบฟ้าทางทิศใต้ราวกับเป็นลางบอกเหตุร้ายที่กำลังจะมาถึง การเดินทางเป็นไปอย่างทรมานเรือ สำเภาดำแล่นผ่านคลื่นสูงเสียดฟ้า ท้องทะเลเริ่มแปรปรวนผิดธรรมชาติทุกองศาที่เรือเคลื่อนไปข้างหน้า เหมือนกำลังท้าทายอำนาจของเทพเจ้าทะเล ในวันที่สี่ของการเดินทาง พายุก็โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งฟ้าร้องกึกก้องจนแผ่นน้ำสถาน เสียงกรีดร้องของพายุราวกับคำเตือนจากนรก แน็กลูกเรือที่แก่ที่สุด และเคยผ่านพายุมานับไม่ถ้วน วิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้า และคุกเข่าลงต่อหน้ากัปตันองค์ดำ กัปตัน ได้โปรดเถิดขอรับ นี่ไม่ใช่พายุธรรมดา นี่คือเสียงคำรามของเทพทะเล เราต้องหันเรือกลับเดี๋ยวนี้ เราไม่สามารถสู้กับพลังนี้ได้ กัปตันองค์ดำไม่ได้แม้แต่ชายตามองมือของเขากำดาบแน่น จนข้อกระดูกขึ้นสีขาวซีด เขาเงยหน้ามองฟ้าที่ถูกฉีกด้วยสายฟ้า และตะโกนด้วยเสียงที่ดังกว่าฟ้าร้อง หุบปากซะ ไอ้ขี้ขลาด สมบัติอยู่แค่เอื้อม จะให้พายุหยุดข้าไม่ได้ ข้าคือองค์ดำ ข้าขอท้าทายท้องทะเล ทันใดนั้นเอง สายฟ้าฟาดลงกลางเสากระโดงเรืออย่างจัง แสงวาบสีขาวสว่างจ้าเผาไหม้ทุกสิ่ง ที่สัมผัสลมพายุโหมกระหน่ำเรือจนเอียงจนเกือบคว่ำ เสียงไม้สำเภาเก่าแก่แตกร้าว เหมือนเสียงกระดูกหักน้ำทะเล พุ่งเข้าท่วมดาดฟ้า ลูกเรือถูกคลื่นซัดหายไปในความมืดทีละคน กัปตัน เรือล่มแล้ว เสียงสุดท้ายของอานนท์ดังแผ่วเบา ขณะที่คลื่นลูกสุดท้าย ซึ่งสูงเทือกเขาก็ซัดเข้าใส่เรือสำเภาดำทั้งลำอย่างเต็มแรง อสูรวารี แตกหักเป็นเสี่ยงเสี่ยงจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทร พร้อมกับเสียงหัวเราะบ้าคลั่งของกัปตันองค์ดำ ที่ดังแผ่วเบาตัดกับเสียงคำรามของพายุ รุ่งเช้า ท้องฟ้ากลับมาสงบงามอีกครั้งคลื่นทะเล เรียบนิ่งราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ แต่สิ่งที่ประหลาดคือแทนที่จะเห็นซากเรือสำเภาลอยอยู่ก็กลับปรากฏ ภูเขาลูกหนึ่งโผล่ขึ้นกลางอ่าวที่เงียบสงบมันมีรูปร่างประหลาดตา เหมือนหัวเรือสำเภาขนาดมหึมาที่ถูกคว่ำลงส่วนท้ายเรือ ที่ดูเหมือนหางเสือก็ทอดยาวไปถึงชายฝั่ง ชาวประมงที่แล่นเรือผ่านต่างพากันตกตะลึง พวกเขาไม่เคยเห็นภูเขาลูกนี้มาก่อน นั่นมัน ภูเขาอะไรนะ มันไม่เคยอยู่ที่นี่ ชาวประมงคนหนึ่งอุทาน ดูสิ รูปร่างมัน เหมือนหัวเรือที่คว่ำอยู่เลย อีกคนกล่าวเสริม คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านริมทะเลต่างพากันตั้งข้อสังเกต และเริ่มเล่าขานตำนาน พวกเขาเชื่อว่านี่คือร่างของอสูรวารี ที่ถูกคำสาปกลืนกินจนกลายเป็นหิน ข้าได้ยินเสียงโซ่กระทบเหล็กในยามค่ำคืน ยายแก้วผู้เฒ่าที่สุดในหมู่บ้าน กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ บางคืนก็เห็นแสงไฟลอยขึ้นจากยอดภู ราวกับวิญญาณของพวกโจรสลัดยังคงเฝ้ารอคอยกัปตันของพวกเขา ผู้เฒ่าจึงตั้งชื่อภูเขานั้นว่าภูสำเภา และเตือนลูกหลานทุกคนให้เคารพและไม่ลบหลู่ ด้วยเชื่อว่าวิญญาณของโจรสลัดดำยังคงเฝ้าเรือ และสมบัติที่จมอยู่ใต้ภูเขาแห่งนี้ตลอดไป หลายร้อยปีผ่านไปตำนานภูสำเภาถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น แต่ผู้คนส่วนใหญ่ก็มองว่ามันเป็นแค่นิทานไว้ขู่เด็กๆเท่านั้น ทว่า ในคืนเดือนเพ็ญคืนหนึ่งอินชายหนุ่มชาวประมง ผู้รักการผจญภัยได้ออกเรือหาปลาตามลำพัง ขณะที่เขากำลังทอดแหใกล้กับภูสำเภาทันใดนั้น เขาก็เห็นภาพมายาที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น เงาเรือสำเภาดำลำมหึมาได้ปรากฏขึ้นบนผิวน้ำ มันแล่นตัดผ่านเงาของดวงจันทร์บนท้องฟ้าอย่างเงียบเชียบราวกับเรือผี อินเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง และเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบที่แผ่วเบา แต่ก้องกังวานในหัวใจ อิน สมบัติของข้ายังอยู่ กลับมาหาข้า เมื่อกลับถึงฝั่งเขาพยายามเล่า เรื่องที่เห็นให้ทุกคนฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อหน้าสายเจ้าของร้านน้ำชาหัวเราะใส่เขา เฮ้ย เจ้าอินเอ๋ย ไปหลับในเรือกลางแดดหรือไง เงาเรือผีสางอะไรกัน ไปอาบน้ำล้างตาเสียไป คืนนั้นเองอินเข้านอนด้วยความสับสนแต่ในความฝัน เขาก็ได้พบกับกัปตันองค์ดำ ที่มีรอยยิ้มอันชั่วร้ายบนใบหน้ากัปตันยื่นวัตถุชิ้นหนึ่งให้เขา เอาไป เข็มทิศปีศาจจะนำทางเจ้าสู่สิ่งที่เจ้าต้องการ อินสะดุ้งตื่นทันทีและสิ่งที่ทำให้เขาแทบจะกรีดร้อง คือเข็มทิศเก่าแก่สีดำ ที่มีเข็มหมุนไปมาอย่างบ้าคลั่งมันอยู่ในมือของเขาจริงๆ เข็มทิศอันนั้นคือสิ่งเดียวกับที่เข็มทิศปีศาจในตำนาน เข็มทิศปีศาจนำทางอินไปยังภูสำเภาแสงอาทิตย์ ยามเช้าสาดส่องลงบนภูเขาหินนั้น แต่บรรยากาศกลับเงียบสงัดผิดปกติคลื่นทะเล รอบๆนิ่งราวกับเป็นน้ำในบ่อ อินตัดสินใจดำน้ำลงไปตามที่เข็มทิศชี้บอก เมื่อดำลงไปถึงก้นอ่าว เขาก็พบกับสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว โครงเรือสำเภาดำ ขนาดมหึมาที่แตกหัก และถูกฝังอยู่ใต้โขดหินลึกข้างๆ มีกล่องสมบัติโลหะขนาดใหญ่ ที่มีตราสลักรูปงูทะเลพันอยู่ ขณะที่อินเอื้อมมือไปแตะกล่องนั้นทันใดนั้น น้ำทะเลรอบตัวเขาก็เริ่มหมุนวนอย่างรุนแรง ก่อตัวเป็นกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ เสียงหัวเราะที่บ้าคลั่งและกึกก้องของกัปตันองค์ดำก็ดังขึ้นมาจากทุกทิศทาง ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้ที่แตะต้องสมบัติ จะต้องเป็นทาสแห่งท้องทะเล เจ้าได้เป็นส่วนหนึ่งของข้าแล้ว เจ้าจะกลายเป็นเงาเรือ เฝ้าสมบัติเหมือนข้า ตลอดกาล อินพยายามตะเกียกตะกายขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่กระแสน้ำวนได้ดูดกลืนเขาลงไปในความมืด พร้อมกับกล่องสมบัติเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบเพียงเรือลำเล็กๆ ของอินลอยคว้างอยู่กลางอ่าว แต่ตัวเขากลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย และในคืนเดือนเพ็ญถัดมา ชาวประมงบางคนเล่าว่าเห็นเงาเรือสำเภาดำลอยอยู่บนผิวน้ำอีกครั้งแต่คราวนี้ มันมีเงาเรือขนาดเล็กกว่าลอยเคียงข้างอยู่ด้วย เงาทั้งสองลอย คู่กันในแสงจันทร์ ไม่เคยห่างจากภูสำเภาเลย ภูเขาที่ถือกำเนิดจากคำสาปแห่งโจรสลัด ผู้ซึ่งความทะเยอทะยานได้กลายเป็นหินไปตลอดกาล